ไป ลุย ตี 4:35 เคลียร์พื้นที่ โยน อุ้ย ไม่มีอะไรตรงนี้ หรือของก่อน เสียงซอมบี้ข้างนอกมั้ง ได้ยินอยู่ หล่นลงมาใช่ไหม ป่ะขึ้นต่อ ปิดประตูก่อน
มันกระตุก จนกู ตกลงไป
อ๋อ ถอยเข้ามาในลิฟต์ไหม
โอ้ยกระตุก แม่งบอกให้กูถอยเข้ามาในลิฟต์ ตัวเองสึกอยู่ข้างนอกเลย
อยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นตัวมันตีจอคอมอยู่นะ
ไม่รู้เลย
เรียบร้อยแล้ว
เก็บกระดาษก่อน ยังกระตุกอยู่เลย
อันนี้ ห้องมีหลังคารั่วลงมา โอเคหมดแล้วเนาะ
ไม่ขยับเลยใจ
เสียงตัวแหกปากอยู่ข้างนอก ไปทางนี้ต่อ ตีกระจกเข้ามาแล้วมั้ง
เก็บยังหนังสือ
เก็บหมดแล้วเนี่ย
แล้วตรงนั้นยังไม่เก็บเลย
ตรงไหน
อืม
ตีลิฟต์อยู่ป่าวะ
โดนมึงเกะกะ
ใส่ตีลิฟต์อยู่ข้างล่าง
ไป โอ้ยกระตุก ไอ้กูกระตุกชิบหายเลยว่ะ
อืม กูก็ตกกระตกกระตกเหมือนกัน
เก็บของเลยนะกูแทบจะไม่ไปเลย
มาจากไหน
มองข้างนอกเข้ามาดิตีกันเข้ามาได้นะ
อืม นั่นไงอยู่โน่น บุกจากทางไหนมาวะ เออมาจากทางไหนวะ อ่ะ รีบเคลียร์ดีกว่า ไปทางนี้ต่อป่ะ ข้างบนมีแค่ของเฉย
ไม่ไปทางนู้นอ่ะ
เอาของ
ไม่มีอะไรแล้ว ทางนี้มีมอนอยู่
งอนข้างนอกก็ดิ
ไม่ใช่ มอนเควส
เหรอ
มันต้องไปทางไหนวะเนี่ย คงไปทางนี้แหละ
ข้างบนไม่มีอะไร ข้างล่างทางตัน เดี๋ยวนะจำทางไม่ได้วะ อ่ะเจอแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ
ตามมาเลยแล้วเดี๋ยวออกข้างนอก
ระวังร่วง
แล้วกูก็รั่ว เสียงมันอยู่ไหนวะ
อ๋อแล้วกูก็ร่วง โน่อยู่ตรงโน้น
เจอยัง
เจอ3ตัว
ตัวแหกปากอะนะ
ไม่ใช่ ตอมธรรมดา
เอาตัวแหกปากสิ
มาหาไม่เจอ ตรงนี้สระน้ำอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกลับไปทางเก่านะ
ทางไหน
อืม
ข้างล่างอะเหรอ เจอแล้วเหรอ
อืม แม่งเข้าไปข้างในแล้ว
รอข้างบน ซ่อมปืนแป๊บหนึ่ง
ใครจะ มาปิดทางนี้ก่อนไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องหรอก
นี่มันกลางวัน ไม่น่าเยอะแล้ว
อ่ะตอนนี้อยู่ข้างบนแล้ว ต่อกล่องขึ้นมา เนี่ยจากหลังคา อีกตัวมันอยู่ไกลๆเนาะ ช่างมันเดี๋ยวก็คงเจอมั้ง
อยู่ข้างบนมั้ง มีหมอนข้างนอก
ไปทางนี้แหละ ไปต่อ
ตายท่าน่าเกลียดอยู่เอง
<laughs> ออกหน้าต่างต่อ
ลงไปตีมันก่อนไหม
อยู่ไหนอะ เจอไหม เงียบไปแล้วนี่ เจอไหม
อยู่ในเนี้ยแต่ถ้าเกิดเข้าไปเดี๋ยวมอนข้างในมันจะสปอนอ่ะ
เอาปล่อยมันไปก่อนเรามาทาง
ปล่อยไว้ก่อนทั้งนั้น
quest ก่อนดีกว่า
มันเรียกก็จะได้ไอ้นี่เยอะๆประสบการณ์ แม่งตีจนไอ้นี่ทะลุแล้วประตู ไม่เป็นไรมันไม่ใช่กลางวันเอ้ยมันไม่ใช่กลางคืน ถ้ามันเป็นกลางคืนแล้วมันจะวุ่นวายดีว่ามันเป็นกลางวัน
โน่นตรงนู้นตัวนะ เนี่ยตัวแหกปากอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้อยู่เว้ยมันขึ้นมา
นี่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ย
ใช่ มันขึ้นมาจากข้างล่างข้างล่างมันตีทั้งหมดตีทะลุหมดแล้วอ่ะสองทาง แล้วมันเลยกลายเป็นนับเป็นมอน quest ไปเลยมั้งเนี่ย
โอเคจัดการแล้วเรียบร้อย
ไม่เป็นไรมันก็อย่างที่พูดอ่ะมันกลางวัน ไม่มีปัญหาหรอก ถ้าเป็นกลางคืนอีก ชิบหายแล้ว
ไปทางนี้ต่อ
พอเป็นกลางวันไม่ได้ยากเย็นเลย
ทางนี้ ทางนี้ไป
ไปข้างบน
เก็บขยะก่อน กั้นไหมกั้นตรงนี้ดีกว่าเนาะ มันมีทาง
จ้างทำไม
เผื่อไว้เฉย ไปข้างบนต่อ
อันนี้เมื่อกี้เราเพิ่งขึ้นมานี่ ไป
ใช่ไหม
ทางเก่า
เออ
ทางเริ่มต้น
ขึ้นข้างบน วิ่งไปล่อมาไหม มาถอยมา อ้าวแล้วเปิดทำไมอ่ะ
แล้ว ใช่คำเดียวกันแล้วมึงจะเปิดทำไม ต่างคนต่างปิดใจตรงกันจริง ยิงนกให้ด้วย
อืม ไหนวะนก ล่วง
เลือดออกเลยกูก็ไปยิงมอนที่วิ่งเดินเข้ามาไอ้ตูดหมึก
อันนี้ ขอทางห้องเก่า ห้องนี้ไม่มีอะไร ไหนวะ
นั่นสิไหนวะ
ข้างล่างเปล่า เนี่ยข้างล่างเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ตีประตูอยู่
ปึ้ม
มันไม่มีแล้วนะ ถามหาซอมบี้ก็ได้ซอมบี้เวน
<laughs> ตอนนี้น่าจะมีโดดลงมาข้างล่างมั้ง กั้นก่อนไหมกั้นดีกว่า
อะไรยัง
แป๊บนึงเอา
ไม่ใช่กู มาไหม
<laughs> ห้องนั้นรื้อแล้ว
หรืออะไร
รื้อของแล้ว
แต่ไม่ได้รื้อภาพ
เออไม่ได้รื้อภาพ
เอ้ยไม่นอนไม่หลับไม่นอนอยู่นะ นั่งเล่นเกมอยู่เนี่ย
มึงว่าอะไรนะ เข้ามาก็ยังไม่ทันพูดอะไรพูดมาบ่นบ่นบ่น เมื่อวานเขานอนไวกันเสือกมีหน้ามาถามบอกใบไปไหนหมด
ชวนก่อนแป๊บนึง กดชวนแล้วนะ
ยังไม่ทันจะเข้าเกมมากดชวนแล้วเอ้ยเปิดเครื่องเลย
อ้าว ก็เห็นมันออนอยู่
เหรอ
อืม
อ้าวเสียงมันไม่มีวะ
เคลียร์หมดแล้วเนาะ ไปทางนู้นต่อ <laughs> โดนพิษซะเลย
โดดไม่ตาย
ทางนั้นออกไม่ได้ก็ไปทางนี้ต่อ ทางที่กูกั้นนี่หว่า
เดี๋ยว ไม่ได้ทำ quest นะ
อ้าวอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวแดงเดือด
คืออะไรวะ
วันนี้แดงเดือดไง
อ้าว อ๋อ
ใช้มากั้นตรงนี้หน่อย
แป๊บหนึ่งมอนนอก กั้นตรงไหน
นี่
อ้าวอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่เควส
เออก็ชวนมาดิจะได้เห็น
อ่ะชวนแล้ว
มาทำไมจะจบอยู่แล้วขึ้นชั้นสุดท้ายแล้ว รออยู่นั่นแหละ เดี๋ยว ไปเตรียมตัว ตีนี่ แดงเดือด
ตีอะไร แดงเดือดเหรอ
แดงเดือด เออ มามึงก็ไม่ทันตีมอนอ่ะ อ้อส่ง quest
ใช้กระสุนอะไร
ไม่ใช่นี่หว่า
มาส่ง quest ก็ได้
ไอเทพไม่ได้ส่ง ไอเทพยังไม่ได้ทำ
อ๋อเมื่อวานไม่ได้ทำเมื่อวานซืนไม่ได้ทำ
รอบที่แล้วพวกเราเลิกก่อนไง กูท้องเสีย
มานี่ทางนี้ไปไหนล่ะ
ไปตีไอ
มอนนอกใช่ไหม
แหกปาก ตายแล้วตายแล้วไปลงล่าง รีบเคลียร์แล้วเดี๋ยวรีบกลับไปเตรียมของ
มอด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  มอด
รอที่เดิมแล้ว
เอานะ
เออ
ไหนยิงให้หน่อย
ยิงแล้วยิงแล้ว โอเค เคลียร์ เหลือแต่มอนนอกแล้วล่ะตอนนี้ รื้อของรื้อของ
มีกระสุนให้ยืมไหมวะเนี่ย
อยู่ช่องกูไงเต็มเลยช่องมึงกูก็เอาใส่ไว้
กระสุนอะไร
ยกเว้นกระสุนสั้นในไกลอ่ะ อันนั้นอ่ะเรื่องหนึ่ง
กระสุนสั้นอยู่กล่องกู
เหรอเออขโมยให้หมดเลย
เหลือให้กูบ้าง
หรือ
กูใส่แต่กระสุนสั้น เอาเปิดกุญแจแล้วนะ
ยาติดเชื้อ ยาติดเชื้อยา อ้าว แล้วมอนขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ไปส่ง
เรียบร้อย ออก ส่ง quest
ไกด์มอนตีบ้านว่ะ
เทรดเดอร์ 2
ก็ยิงซีเคลียร์หน่อย
ยิงสิ 400 กว่าเมตร